สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกองทุนกันอีกเช่นเคย โดยที่กองทุนที่ผมหยิบยกขึ้นมารีวิวในวันนี้จะเป็นแบบหลากหลายพอสมควร ไม่ใช่กองใดกองหนึ่งนะครับ แต่มาทั้งคลาสเลยนะครับ ซึ่งกองทุนในวันนี้ที่ผมจะหยิบยกมาเป็นช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-class นั่นเองนะครับ ใครหลายคนที่ติดตามไดอารี่การเงินมานานแล้ว เราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆ ว่ากองทุน e-class นะครับหรือว่าเราได้ยินช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นแหละครับ วันนี้เราจะมาแตกประเด็นกันว่ามันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง ลงทุนได้ยังไง แล้วมีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดอะไรบ้าง ทีนี้เรามาถามความแตกต่างกันระหว่างกองทุน e-class หรือช่องทางอิเล็กทรอนิกส์กับกองทุนรวมทั่วไป ต้องบอกว่าจริงๆ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมายครับ โดยที่ e-class หรือกองทุนรวมช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เจ้าแรกที่จัดตั้งขึ้นมาก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์ หรือ SCBAM ที่พวกเรารู้จักกันนั่นเอง ต้องบอกว่ากองทุนรวมในประเภทของ e-class ตัวนี้จะเน้นไปทางดัชนีนะครับหรือการลงทุนที่ไปเลียนแบบตัวดัชนีบางตัวนะครับเช่นในตลาดไทยก็เป็น SET 50 อย่างนี้นะครับหรือถ้าเป็นตลาดต่างประเทศก็จะมีเป็น S&P 500 หรืออีกมากมายนะครับแปลว่ามันเหมาะกับมือใหม่ที่ไม่ได้ต้องการความแบบเชี่ยวชาญในการลงทุนมากนัก ต้องการลงทุนแบบเรียบง่าย หรือเหมาะกับใครบางคนที่ชอบลงทุนแบบ passive ไม่ต้องมานั่งคิดนั่งคำนวณครับว่าเราจะจัดการยังไงจะเพิ่มจะลดจะอะไรแล้วก็ไม่ต้องให้ผู้จัดการกองทุนต้องมาใช้กลยุทธ์มากมาย แต่ถามว่าแล้วเรามีแบบที่มันต้องมีกลยุทธ์ในการคัดเลือกหุ้นไหมมีด้วยเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง ทีนี้นะครับเราจะมาดูกันบนหน้าเว็บไซต์ของทาง SCBAM เพื่อเข้าใจในส่วนของกองทุนแบบ e-class มากยิ่งขึ้นเขาโปรยไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับ ลงทุนน้อยทยอยสู่เงินล้านนะครับ กองทุนรวมกับ e-class มากกว่า 20 กองทุนชั้นนำตอนนี้มากกว่า 20 จริงๆครับ แล้วก็มีให้ลงทุนได้ง่ายๆด้วยนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาเราจะเห็นว่าทำไมต้องลงทุนในกองทุนรวมแบบ e-class อย่างง่ายๆเลยครับ เรื่องแรกเรื่องที่ไฮไลท์ที่สุดของพวกเรานะครับก็คือว่า 1. ฟรีค่าธรรมเนียมครับ ทั้งค่าธรรมเนียมการซื้อและค่าธรรมเนียมการจัดการ ในส่วนนี้คือดีมากๆนะครับ ส่วนที่ 2 คือการเริ่มลงทุนตั้งแต่ 1 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าใครมีงบน้อยนะครับก็สามารถลงทุนกับกองทุนแบบ e-class ได้เช่นกัน เรื่องถัดมาครับเราสามารถลงทุนแบบเฉลี่ยต้นทุนได้ หรือมันคือ dollar cost averaging เราสามารถที่จะแบ่งให้ลงทุนแต่ละเดือนแบ่งย่อยๆย่อยๆได้ทำให้การเริ่มลงทุนของเราง่ายขึ้นด้วย รวมถึงเราสามารถกระจายและเฉลี่ยต้นทุนได้ด้วยครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อหนึ่งเลยนะครับที่จะทำให้เราสามารถลงทุนได้แบบสม่ำเสมอ เราก็ไม่พลาดการลงทุนทำให้เราเสริมสร้างวินัยการลงทุนที่ดี เรื่องสุดท้ายครับ ธุรกรรมทั้งหมดอย่างที่บอกมันเป็นช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SCBAM Fund Click นะครับซึ่งสะดวกง่ายและมีกองทุนให้เลือกมากมาย นอกเหนือจาก e-class จริงๆ ยังมีกองทุนอื่นๆ ที่เราสามารถซื้อผ่านตรงนี้ได้ด้วย เรียกได้ว่าไม่ว่าจะประโยชน์ทางด้านของค่าธรรมเนียม ไม่ว่าจะประโยชน์ทางด้านของการลงทุน หรือวิธีการลงทุนแบบ DCA เราสามารถทำได้ง่ายๆ รวมถึงสุดท้ายครับ เราเริ่มลงทุนได้ตั้งแต่แค่ 1 บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าง่ายแล้วก็ work มากๆเลยนะครับโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในแต่ละกองทุนกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ขออธิบายนิดนึงครับ ในหัวตารางผมจะแบ่งเป็นกลุ่มของประเภท แล้วก็จะแบ่งเป็นในกลุ่มของตัวย่อ แล้วก็ในเรื่องของกองทุนชื่อเต็มๆนะครับ รวมถึงระดับความเสี่ยง แล้วก็สินทรัพย์ที่ลงทุนผมคัดมาคร่าวๆนะครับ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวแนะนำช่องทางการดูได้ แล้วก็ผมเอาผลตอบแทนของ 3 เดือนกับ 1 ปี แบบย้อนหลังมาให้ดูไว้ด้วย แต่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมด ให้เห็นก่อนว่าในส่วนของ e-class เนี่ยมีตัวไหนยังไงบ้าง อย่างแรกเลยครับ ในกลุ่มของประเภทสินทรัพย์ที่เป็นตระกูลตราสารหนี้หรือเป็นตราสารภาครัฐนะครับ ตัวนี้จะเป็นตึงตัวเลยครับที่เรามีให้เลือกลงทุนได้ตัว SCB TMF Plus นะครับ ตัวนี้เป็น Class E ที่เรียกได้ว่าเป็นความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด มีผลตอบแทนที่อาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าเราก็ใช้ในการพักเงิน เราก็ใช้ในการที่โยกเงินไปวางไว้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันแลกมากับความเสี่ยงที่น้อยมากๆ หรือแทบจะไม่มีเลย สินทรัพย์ส่วนใหญ่ที่ลงทุนคือตราสารภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเงินคลังพันธบัตรรัฐบาล หรือพันธบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทย ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือกลุ่มของหุ้นไทย กลุ่มของหุ้นไทยต้องบอกว่ามีหลายตัวจริงๆ ถ้าตัวแรกที่เราพูดถึงว่ามันเป็นตัว Index นะครับหรือเป็นดัชนี มีอยู่ 2 ตัวที่คล้ายๆกัน ตัวหนึ่งจะเป็นตัว Set 50E กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Set E สิ่งที่แตกต่างกันคือ Set 50 มันหมายความว่าเอาหุ้น 50 ตัวในตลาดหลักทรัพย์ไทย list มาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นอีกอันนึงก็จะเอาหุ้นทั้งเซ็ตเนี่ยแหละนะครับ แต่จริงๆถามว่าเขาซื้อเซ็ตทั้งหมดเลยไหมคำตอบคือไม่ใช่ แต่เขาแค่ให้ผลตอบแทนเนี่ยมันเลียนแบบตัวดัชนีเซ็ตนั่นเอง กับอีกตัวหนึ่งขอข้ามมาข้างล่างก่อนนะครับ จะมีตัว Sector Fund อยู่ 2 อัน ความเสี่ยงจะขึ้นไประดับ 7 เนื่องจากเราโฟกัสที่หมวดอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง ซึ่งเรามีอยู่ 2 ตัวก็คือตัว banking นะครับกับตัว energy ตรงไปตรงมาครับ ในตัว banking ก็คือหมวดธุรกิจที่เป็นธนาคาร ส่วนถ้าเกิดเป็น energy ตัวนี้จะเป็นธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลือกตัว sector fund ตรงนี้ได้ ถือว่าเป็นอีก2 sector ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับของพวกเรา ทีนี้ในส่วนของก้อนนี้ล่ะนะครับ เราจะเห็นก้อนนี้อยู่ประมาณ 5 กองทุนที่มีชื่อแปลกๆนะครับ มีชื่อแบบ quality ชื่อ value นะครับ ชื่อ equal นะครับ ชื่อ moment นะครับ หรือชื่อ large เฮ้ย เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันแปลกๆนะ ชื่อมันไม่คุ้นเลย ค่อยๆบอกให้ทีละอัน อันที่1นะครับ มันจะเป็นหุ้นในกลุ่มของตัว quality นะครับ จะเป็นหุ้นที่เป็นอยู่ในตลาดเซ็ตหรือตลาด MAI เซ็ตคือตลาดหุ้นที่เป็นตลาดใหญ่ของเรา MAI จะเป็นบริษัทที่มีขนาดเล็กลงมานิดหนึ่ง มีทุนจดทะเบียนที่ต่ำกว่า มีแหล่งของการทำรายได้ที่ต่ำกว่า ตัวนี้เขาจะคัดมา 25 ตัวครับ หุ้นในบริษัท 25 ตัว หลังจากนั้นเขาจะเน้นในเรื่องของปัจจัยคุณภาพ แล้วมีการ rebalance ในทุกๆ 3 เดือนด้วย ในตัว Quality เนี่ยต้องถามว่าแล้วเขาจะคัดจากอะไรบ้าง จริงๆ ก็มีหลากหลายข้อมูลแบบ detail เยอะๆนะ ขอพูดแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เช่น รายได้ของบริษัทนะครับ หรือการเปลี่ยนแปลงของตัวรายได้เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า หรือแม้กระทั่งต้นทุนของสินค้าเมื่อเทียบกับยอดขาย ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า gross profit margin หรือแม้กระทั่งอัตราส่วนของรายได้ ในส่วนที่มันไม่ใช่เงินสดอะเป็นส่วนของรายได้ที่แท้จริง เขาจะพิจารณาตรงนี้แล้วก็คัดเลือกมา 25 ตัว แล้วก็มีการ rebalance อยู่ทุก ๆ 3 เดือน อีกตัวหนึ่งคือตัว value นะครับ ตัว value ให้อะไรบ้าง เป็น 25 ตัวในเซ็ตกับ MAI เหมือนกัน แต่ว่าเราเน้นในด้านของคุณค่า เป็นปัจจัยด้านคุณค่าครับ ถามว่าปัจจัยคุณค่าเรามี criteria มีเงื่อนไขในการหายังไงบ้าง ก็ดูในเรื่องของรายได้นะครับ เมื่อเทียบกับตัวราคาของหุ้น ดูในเรื่องของกระแสเงินสด ดูในเรื่องของปันผลว่าปันผลดีไม่ดี เพราะนั้นใครที่ชอบหุ้นที่เรียกว่ามีคุณภาพ มีคุณค่า มีปันผล แล้วก็มีเงินสดอยู่ในมือเยอะอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้เหมาะสมเลย ข้อดีของการที่แทนที่จะไปลงทุนเอง เราต้องไปนั่งหาหุ้นแต่ละตัว แต่กองทุนรวมได้ถูกคัดมาเรียบร้อยแล้ว ถัดไปครับ ตัวที่ชื่อว่าตัวequal weight นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เป็นหุ้นที่เป็นส่วนประกอบของดัชนีในเซ็ต100ก็คือเอาหุ้น 100 ตัวแรกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใน Market Cap เนี่ยนะครับมา แต่ทีนี้ถ่วงน้ำหนักให้เท่ากันทุกตัว เขาถ่วงน้ำหนักให้มันเท่าๆกันเฉลี่ยนะครับใกล้ๆกัน อาจจะไม่ได้ลงทุน 100 ตัวหรอก อาจจะอยู่ที่ประมาณ 7-80 ตัว แต่ว่าเราก็จะ balance นะครับให้มันมีความน้ำหนักแบบใกล้เคียงกัน เพื่อที่ว่าบางคนบอกว่าเออปกติเวลาเราไปซื้อเซ็ต50มันจะตัวใหญ่ๆนะครับหุ้น 3 4 5 ตัวแรกเขาจะให้น้ำหนักเยอะ แต่ตัวนี้เขาจะให้น้ำหนักในการลงเท่ากัน หรือถัดมามีตัวที่เป็นตัวโมเมนต์นะครับมันคือโมเมนตัมตัวโมเมนตัมเนี่ยคัดเลือก 25 ตัวจากเซตกับ MAI เหมือนเดิม แต่เราจับตัวปัจจัยที่เป็นโมเมนตัมโมเมนตัมคืออะไรก็ดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับว่ามันมีการแบบพุ่งทะยานมีการแกว่งของราคาเป็นแบบไหนยังไง เราดูอีกอันนึงดูเรื่องของ Sharpe Ratio ด้วย มันคือการเปลี่ยนแปลงของราคาแหละเมื่อเทียบกับ ในภาพของการย้อนหลังกลับไป แต่เอาง่ายๆ คือมันดูเรื่องของโมเมนตัมอีกอันนึงครับตัว large cap นะครับแล้วก็เป็น multi factor มีชื่อแบบเยอะมาก คือ large cap ปกติก็คือเอาหุ้นมาเรียงกันตัวไหนขนาดใหญ่สุดเอาตัวนั้น แต่ตัวนี้นะครับกองทุนนี้มีเอามาจากในเซ็ต50 เท่านั้น แล้วเอามาแค่ 20-30 ตัว หลังจากนั้นเขาก็จะบอกว่าโดยที่จะมีเงื่อนไขนะ แต่ว่าหุ้นตัวนี้จะต้องคาดว่าจะสร้างผลตอบแทนได้ดีในระยะยาว โดยที่ตรงนี้ก็จะมีทั้ง Sharpe Ratio ดูทั้ง Cash Flow ดูทั้งเงินแบบกระแสเงินสดของบริษัท ดูทั้งรายรับรายได้ของบริษัทนะครับ หรือแม้กระทั่ง ROE Return on Equity นะครับ ก็เรื่องของรายได้ถ้าเทียบกับสัดส่วนของผู้ถือหุ้น ดูเรื่องของความผันผวน ดูเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของราคานะครับ เพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายรูปแบบมากๆจริงๆ ก็อันนี้คือหุ้นไทย เรียกได้ว่ามีหลากหลายเลยทั้งแบบ passive ทั้งแบบ active เราสามารถเลือกสรรตรงนี้ได้นะครับ มี criteria แบบชัดเจน ทีนี้ในกลุ่มของหุ้นต่างประเทศบ้างเยอะแยะมากเลย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นดัชนี อย่างตัวแรกนะครับ ตัวนี้ DJI ตัวนี้ก็คือหุ้นอเมริกานั่นแหละนะครับดาวโจนส์นั่นเองนะครับดาวโจนส์ Industrial Average นะครับใครที่ชอบอเมริกาแล้วอยากลงดาวโจนส์ตัวนี้มีให้ หรือจะหุ้นยุโรปก็จะเป็นส่วนประกอบของ Stoxx ยุโรป600นะครับก็เป็นดัชนีตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้ขอไปไวๆเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นดัชนีไป search เพิ่มเติมได้ หุ้น US อีกอันหนึ่งนะครับจะเป็น S&P 500e นะครับตัวนี้ก็เป็นส่วนประกอบของตัวดัชนี S&P 500 หรือถ้าใครอยากฟังชอบฝั่งญี่ปุ่นจะมีของ Nikkei นะครับก็เป็น NK 225e ตัวนี้เป็นส่วนประกอบของ Nikkei 225 นั่นเอง หรือจีนตัวนี้ครับ CHAE CHA นะครับแล้วลงท้ายด้วย E คือ E class นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นจีน A share ครับก็เป็นส่วนประกอบของดัชนี A share CSI 300 นั่นเอง ส่วนของถ้าเป็นฮ่องกงจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ CE กับ CEH ถ้าเป็น CE ตัวนี้จะเป็นหุ้นจีน ซึ่งวงเล็บฮ่องกงแบบ CEH ตัวนี้มีการ hedging นะครับก็คือป้องกันความเสี่ยงของค่าเงินนั่นเองนะครับก็เป็นตัวตลาดฮั่งเส็งเราก็จะมีอีกนะครับเกาหลีนี่บางคนบอกอยากลงเกาหลีใต้ ไม่รู้จะลงที่ไหน มีตัวนี้ครับ SCB KEQ TG แล้วก็เป็น e-class นะครับ ตัวนี้ก็ลงใน MSCI ของเกาหลีนั่นเอง หลังจากนั้นยังมีอินเดียครับ INDIA นะครับ อินเดียชัดเจน ตัวนี้ก็เป็นของNifty 50 แล้วก็ยังมี Semiconductor ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบอุตสาหกรรม Semiconductor ตัวนี้ไปเลียนแบบตัวดัชนีที่ลงในอุตสาหกรรมของ Semiconductor เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวที่เหมาะสมมากๆ ก็จะเป็นภาพของการที่ลงทุนแบบ global ด้วย ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็น China Technology นะครับ C T T E C H C Tech นั่นเองนะครับ China Tech ตัวนี้ก็จะลงในส่วนของตัว FTSE China นะครับซึ่งเป็น Technology Cap นะครับต้องบอกว่าบางคนเนี่ยชอบจีนแต่ไม่ได้ชอบอุตสาหกรรมอื่นๆของจีน ชอบแค่เทคโนโลยี เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้เลย นี่คือสัดส่วนของหุ้นต่างประเทศ อีกกลุ่มหนึ่งที่เรามีให้เลือกนะครับความเสี่ยงสูงที่สุดคือความเสี่ยง 8 มันคือสินทรัพย์ทางเลือก ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีสินทรัพย์ทางเลือกในรูปของน้ำมัน หรือว่าในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ แต่ทาง e-class ที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นทางทองคำซึ่งมี 2 ตัวก็คือ Gold H กับ Gold ธรรมดา ก็คือทองคำกับทองคำที่มีการป้องกันความเสี่ยงของอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงิน ตัวนี้เขาไปลงง่ายๆเลย เขาจะไปซื้อ ETF ที่ต่างประเทศ ซึ่งก็เป็นการเทรดทองนั่นแหละ ก็เป็นพวก spread gold trust นะครับ แล้วเราก็มาซื้อต่ออีกทีหนึ่ง ก็มีทั้งแบบป้องกันความเสี่ยงของค่าเงินกับไม่ป้องกัน เราก็สามารถเลือกสรรได้เลยครับ นี่ทั้งหมด 23 กองทุนแล้ว ถือว่าเยอะมากๆ แล้วทั้งหมดนี้ฟรีค่าธรรมเนียมถือว่ายอดเยี่ยมมากจริงๆครับ เมื่อกี้เราได้ดูไปแล้วนะครับสำหรับ 23 กองทุนที่ผมสรุปรวมให้ในตารางของ Excel แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเข้าที่เว็บ SCBAM นะครับ หรือใต้ description ผมปักลิงก์ไว้ให้ด้วย เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็ดูรายละเอียดกองทุนรวมแบบนี้ได้เลย เราจะเห็นว่า 23 กองทุน e-class มีอะไรบ้างนะครับ จะมีรูปขึ้นมา พร้อมชื่อพร้อมความเสี่ยงตรงนี้ เรากดข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อดูหนังสือชี้ชวน ส่วนสรุปข้อมูลสำคัญหรือ Fund Fact Sheet ได้ด้วย เรายังดูข้อมูลอื่นๆผ่านทางเว็บไซต์ของ SCBAM ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีครบถ้วนทุกอย่างเลย ทีนี้หลายคนบอกว่าสนใจแล้วแหละอยากจะลงทุนกับ e-class แล้ว ทีนี้มันมีเงื่อนไขหรือมันมีคำถามอะไรที่เรียกได้ว่าต้องการคำตอบเบื้องต้นก่อน อย่างแรกเลยมีคนถามแน่นอน e-class ที่บอกไม่เก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยจะไม่เก็บนานแค่ไหน อย่างที่เว็บไซต์บอกเลยครับ เราจะไม่เก็บค่าธรรมเนียม front end fee เนี่ยนะครับ และค่าธรรมเนียมที่เป็นการจัดการของ e-class เนี่ยไปตลอด โอ้โห สุดยอดมากครับ ต้องเรียกได้ว่าพอฟรีแล้วฟรีไปตลอดนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อพวกเรามากๆ อีกข้อหนึ่งนะครับที่เราบอกกันว่ามีมูลค่าการลงทุนได้สูงสุดแค่ 1 ล้านบาท หมายความว่ายังไงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ คือการลงทุนในตัว e-class เนี่ยที่เขาจำกัดไว้แค่ 1 ล้านบาทเนี่ย เพราะว่ามันเหมือนเป็นให้นักลงทุนมือใหม่ครับ ได้มีพื้นที่เนี่ยได้การลงทุนเนี่ยตรงนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม เตรียมความรู้นะครับ แล้วก็ได้อยู่ในตลาดการลงทุนจริงๆ เพื่อพร้อมที่จะไปลงทุนที่มากกว่านี้ เลยมีการจำกัดไว้ที่ 1 ล้านครับ โดยที่ถามว่า 1 ล้านคำนวณยังไง ตัวอย่างในนี้เขียนไว้ว่าถ้าสมมติเราลงทุนครั้งแรก 200,000 ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการลงทุนอีก 500,000 บาทใน 2 กองทุน ตัวนี้เป็น SCB S&P 500E กับ SCB Banking E นะครับ 2 ตัวนี้รวมกันคือ 700,000 บาท แปลว่าเรายังมีมูลค่า e-class ที่ลงทุนได้อีก 300,000 บาทนั่นเองครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีการปรับตัวของมูลค่าของกองทุนนะครับ จาก 200,000 ขึ้นเป็น 300,000 ล่ะ รวมกันแล้วจะเป็น 800,000 แปลว่าเราจะเหลือพื้นที่ในการลงทุนเพียงแค่ 200,000 เท่านั้น แล้วถ้าเกิดมันปรับตัวลดลงเหลือแค่แสนเดียวล่ะ จาก 200,000 ตอนแรกเหลือแสนเดียว รวมกันแล้วเป็น 600,000 แปลว่าเราจะมีพื้นที่การลงทุนได้อีก 400,000 ครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำใครที่อยากจะลงทุนเต็มๆอยู่แล้ว แนะนำให้ลงทุนทีเดียวให้ครบ 1 ล้านไปเลย ถ้าใครที่มีความต้องการนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็จะได้ปล่อยให้มันวิ่งไปเลย ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง ถ้าลงมาต่ำกว่า 1 ล้าน เรายังลงทุนเพิ่มเติมได้อีก แต่ถ้ามันปล่อยแล้วมันขึ้นไปเกินล้าน ก็ปล่อยได้เลยครับ เพราะพวกเราก็กำไรแล้ว ทีนี้คำถามอีกคำถามหนึ่งว่าแล้ว e-class ที่เราลงทุนเนี่ย เนื่องจากเป็นกองทุนแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย สับเปลี่ยนกองทุนได้เหมือนกองทุนรวมทั่วไปไหม คำตอบคือได้อย่างแน่นอนครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะ ว่าถ้าเราสับเปลี่ยน e-class ไปเป็น e-class ก็ได้ e-class ไปเป็นคลาสอื่นๆก็ได้ เช่นแบบสะสมมูลค่า หรือว่าจะมีปันผลได้หมดนะครับ แต่ว่ามันต้องลงทุนผ่านทางแอปพลิเคชัน SCBAM Fund Click เท่านั้นนะครับ ใครที่ลงทุนผ่านตัว SCB Easy ตัวนี้จะไม่สามารถสับเปลี่ยนได้นะครับ ต้องบอกว่ามีกองทุนบางกองที่เป็น e-class แล้วอยู่ใน Easy เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขของการสับเปลี่ยนทำได้บน SCBAM Fund Click เท่านั้นนะครับ ทีนี้อีกข้อหนึ่งนะครับที่เราจำเป็นต้องเข้าใจ เพราะบางคนถามว่า IDCA ทำได้ไหมที่เมื่อกี้บอกไปคำตอบคือทำได้นะครับ และมันมีเงื่อนไขอีกเหมือนเดิม ถ้าเรา DCA นะครับบน SCBAM Fund Click ทำได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดทำบน Easy SCB Easy อันนี้ปัจจุบันยังไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นครับสรุปโดยรวมเลยในเรื่องของการสับเปลี่ยน เราก็ในเรื่องของการ DCA เพื่อให้พวกเราได้ประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นใช้ SCBAM Fund Click ในการลงทุนในส่วนของ e-class นะครับจะทำให้พวกเราเนี่ยได้สิทธิประโยชน์สูงสุดจริงๆ ข้อสุดท้ายครับถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มลงทุนแล้วทำยังไงดีนะครับง่ายๆเลยครับเริ่มลงทุนทำยังไงก็ลองมาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับข้อที่ 7 ในเว็บของ SCBAM ตัวที่เป็น e-class เขาจะบอกว่าเราอยากจะเริ่มลงทุนเราจะทำยังไงง่ายๆครับถ้าใครที่เคยมีบัญชีกับทางบลจ.อยู่แล้วนะครับเราเคยลงทุนตัว SCB ตัวนี้เราเคยใช้ตัว AM Fund Click ได้อยู่แล้วอันนั้นลงทุนได้เลยครับไม่มีปัญหาไม่ต้องมาเปิดอะไรเพิ่มสามารถซื้อกองทุนรวมแบบ e-class ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเคยซื้อผ่านทางโบรกเกอร์หรือผ่านธนาคารไทยพาณิชย์หรือผ่านหลักทรัพย์นะครับของไทยพาณิชย์เองที่เป็น SCBS SCB Securities นะครับอันนี้ต้องเปิดบัญชีใหม่แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่มั่นใจเลยว่าเราเปิดแล้วหรือยังไม่เคยมีบัญชีนี่ครับลิงก์นี้นะครับสามารถคลิกแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลผ่านเลขบัตรประชาชนได้เลยซึ่งเดี๋ยวตรงนี้นะครับจะปักไว้ให้ที่ใต้ description ใต้คลิปนี้เหมือนกันเพื่อที่เราจะได้ตรวจสอบครับว่าเรามีบัญชีกับทาง SCBAM หรือยังนะครับขอสรุปรวมสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่วันนี้เราได้ดูคลิปรีวิวกองทุนตรงนี้ไปทำให้พวกเราเนี่ยเชื่อเลยครับว่าเข้าใจในส่วนของ e-class หรือว่ากองทุนรวมช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มากยิ่งขึ้น ตรงนี้ต้องบอกว่า ใครที่สนใจเนี่ยนะครับสามารถเริ่มต้นลงทุนได้แบบง่ายๆเลย แล้วการลงทุนผ่าน e-class เนี่ยก็ได้ประโยชน์มากมายกับพวกเรานักลงทุนอย่างพวกเราใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนที่เริ่มต้นถูกมากๆก็คือ1บาทเท่านั้น มีการให้ฟังก์ชัน DCA ที่เราสามารถเฉลี่ยต้นทุนได้แบบง่ายๆสามารถที่จะเลือกรักได้หลากหลายเพราะกองทุนมีมากมายมากกว่า 20 กองทุนแล้ว หรือแม้กระทั่งเราสามารถดำเนินการทุกอย่างครับได้ด้วยตัวแอปพลิเคชัน SCB AM Fund Click ด้วยปลายนิ้วของเราเท่านั้นเองง่ายมากๆ และข้อที่เด็ดที่สุดครับคือค่าธรรมเนียมนี้ฟรีไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าประโยชน์ตรงนี้มากมาย ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้างก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าก็เน้นสำหรับคนที่เป็นอาจจะเป็นมือใหม่ หรือคนที่ชอบกองทุนแบบ passive ลองใช้ตรงนี้เก็บตัวตักตวงสิทธิประโยชน์ให้มากที่สุดก่อนนะครับก่อนที่จะไปเริ่มมองหากองทุนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วก็ทำให้เราเริ่มต้นลงทุนได้ง่ายจริงๆ อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์ข้างล่างครับว่ากองทุน e-class ตัวไหนโดนใจพวกเรานะครับลองแลกเปลี่ยนความรู้ลองแลกเปลี่ยนกองทุนกันป้ายยาเพื่อนเลยครับจะได้รู้ว่าตัวไหนที่โดนใจเราแล้วถ้าเกิดมีเรื่องราวดีๆของ e-class มีกองทุนใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมจะหยิบยกขึ้นมารีวิวเพิ่มให้วันนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ความรู้กันอย่างมากมาย แล้วก็หวังว่าจะได้กองทุนดีๆกลับบ้านไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ